ครับ สวัสดีครับ เราจะมารีวิว M9 นะครับ ซึ่งได้มาจาก MRE Asia นะครับ สัญญาว่าจะถ่ายเขาก็ต้องถ่ายนะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เหมือนจะแข็งครับ 1 แพ็ค น้ำหนัก 125 กรัมนะครับ เราไปแกะดูข้างในดีกว่า นี่นะฮะ 1 แพ็คบรรจุ 2 ชิ้นนะครับ ดูท่าน่าจะแข็งครับ โอเค ส่วนเรื่องรสชาติ โอ้ ไม่แข็งอย่างที่คิดนะครับเนี่ย ลองชิม รสชาติเหมือนถั่วตับอะครับผม 1 ชิ้นให้พลังงาน 314 แคลอรี่ หรือว่าประมาณเฟรนช์ฟรายขนาดกลาง ไว้ใช้เข้าป่ายามฉุกเฉินอะไรได้ครับ พกสะดวก พกพาสะดวกดี รสชาติก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายครับ โอเคครับ